สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนวิธีทำ ID GM หรือทำ ID ธรรมดาที่เพื่อนๆสร้างขึ้นมา ให้สามารถเสกของและใช้คำสั่ง GM ต่างๆได้ ก่อนอื่นต้องเปิดโปรแกรม Open Server ก่อนนะคะ จะมีไอคอนธงขึ้นมามุมขวาล่าง กดคลิกซ้ายเลือก Run Server เลยนะคะ รอไอคอนรูปธงเป็นสีเขียว จากนั้นคลิกซ้ายที่ไอคอนอีกที แล้วเลือก Advanced แล้วเลือก PHP MyAdmin จากนั้นใส่รหัสเข้าใช้งานได้เลย เมื่อเข้ามาแล้ว เข้าไปที่ฐานข้อมูลของเกม Ragnarok ที่เราสร้างไว้นะคะ แล้วหาฐานข้อมูลที่ชื่อ Login จะมี ID ที่เราสร้างไว้โชว์ขึ้นมา จากนั้นเข้าไปที่ Edit ของ ID นั้นๆ พอเข้ามาแล้วมองหากรุ๊ป ID เปลี่ยน volume จาก 0 เป็น 99 การใส่เลข 99 จะทำให้ ID นั้นๆ เป็น ID GM ถ้าอยากให้กลับมาเป็น ID ธรรมดาให้ใส่ 0 นะคะ จากนั้นกด Go ได้เลย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการทำ ID GM ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ บ๊ายบาย